งโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ตึงตึงแล้ว ลำดาบรุนแรง
น้องเมย่าขยับเลยนะน้องเมย่าขยับเข้ามา
บั้งไฟลำดาบใจอายฮักว่าปานถือฟ้าพา เสียแอวเสียที่ทัดทา โอ้ ที่เด็ดกลายเป็นที่เสีย เนาล่าสีเลย ตานุ่มหลานจบแล้ว
โอ้โลเลย
โยน้ำคนถือล่ะไม่เรื่อง ข้าพเจ้าทั้งบริเวณบ้านพ้นบนท่าน อำเภอคำชมเกี่ยวครับ เจ้าที่ได้ฟ้า แถมสิบคนละ เกิน ทราบด้วย
จ้างกะทิแถมซี่หมู
เออ
ตัวใหญ่นะสมาชิกนะ
ยักษ์ โย แต่ทางกันได้จัดจัดไม่ให้ดีด้วย
นะพื้นที่
จับกันโยนถิ่มลงน้ำเงิน
พื้นที่มันบ่อำนวย มันจะได้ซ้ำนี่ละ
สองนาทีผ่านไป
เอากุญแจรถโตโยต้า ดอกเดียวหล่อนๆสี เอาเงินเงินนะครับผู้ใดเฮ็ดเฮียมาเอาอยู่ศูนย์จับเวลาเด้อ อันนี้กลุ่มขาวลายบางๆนะครับ
สามคน เรื่องนี้
ร้อย แปดสิบ
บางเพื่อนเมืองยโส
ผ่านไป
นอนมารับแท้ แพ้
ได้โล่งบ่ทั้งคนได้โล่งบ่
โอ้ยอยู่ที่มันเห็นมันตรงวิ่งกันละ
เออ
มันแม่เจ้าสิวิ่งที่อยู่ในป่า
เห็นวัตถุวีกับผ้าขาว ผ้าให้เพิ่นแหน่
โอ้
ยัง
โอ้สักโลโอ้ ไม่เลย
นี่ดีมันก็ได้อยู่ดอกแต่ว่ากันทั้งคนโลกเอาทั้งพื้น นี่พี่น้องนี่ใกล้ๆห้องนี่เวลาตอนนี้กำลังได้สองร้อยครับ สามสิบนะครับ
เฮ้ย ลงเด้อลงเด้อ
ปลอดภัยเด้อ กำลังได้สี่สิบนะครับ ไปมันนี่ก็ได้มันได้โลกนี่ดิ
เอาเอาเลย
ไปหนวกหูเสียงเจ้าวัฒนะโอ้ยพ้นบ้านเลยเด้อยังพอเลย พ้นบ้านเลยเด้อตามลงมา สองร้อยหกสิบ
คะแนน
อ่ะ